อู้แม่เห็นไทยแลนด์เราเนี่ยมีงานวิ่งเขมรก็ไม่น้อยหน้านะครับจัดงานวิ่งมาราธอนเหมือนกันแถมจัดวันเดียวกันอีกต่างหากแต่ที่มันแตกต่างคือที่เขมรเนี่ยหลังจากงานวิ่งมันจบลงนะครับขยะเนี่ยเกลื่อนพื้นไปหมดนะครับแล้วทำไมพวกมะลึงไม่เก็บกลับไปทิ้งที่บ้านหรือเก็บลงถังขยะกันครับเนี่ยนาก็ไม่เข้าใจก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนาแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมาก แต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้นะมีสิ่งที่น่าสนใจมาฝากทุกๆคนกันด้วยนะถ้าอยากจะฟังคลิปนะแล้วนอนหลับสบายๆเนี่ยนะมีหมอนหนุนนุ่มๆจากโซโลมอนซึ่งยี่ห้อนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นยี่ห้อที่นิยมมากๆตามโรงแรมที่เขาใช้กันนะครับซึ่งซื้อตอนนี้เนี่ยแถมกันไปเลยหมอนข้าง1ใบเอาไปนอนกอดกันแบบชิวๆรับรองว่าฟังคลิปนะนอนกอดหมอนข้างไปนุนหมอนโซโลมอนรับรองว่าฟินสุดๆส่วนวัสดุภายในเนี่ยก็ไม่ได้ไก่กาอะไรเล่นะจ๊ะทำมาจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์แล้วก็มีคุณสมบัติในการป้องกันโรคภูมิแพ้ต่อต้านเชื้อแบคทีเรียแล้วใครที่นอนแล้วมีอาการปวดคอเนี่ยรับรองว่าถ้าสั่งหมอนโซโลมอนนี้อาการปวดคอจะค่อยๆทุเลาดีขึ้นนะครับถ้าใครสนใจอย่าลืมคลิกกันไปคนละ 1-2 ใบนะจ๊ะย้ำกันอีกทีช่วงนี้มีโปรโมชั่นซื้อหมอน1ใบแถมหมอนข้างกันไปเลยส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนคอมเมนต์เขากำลังวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นอย่างมากเลยนะครับเนื่องด้วยต้องย้อนกลับไปในวันที่1ธันวาคมที่ผ่านมาที่กัมพูชาเนี่ยมันมีการจัดงานวิ่งมาราธอนนานาชาติขึ้นนะครับโดยจัดขึ้นที่เมืองเสียมเรียบแถวแถวนครวัดอังกอร์ของพวกเขานั่นแหละโดยชื่องานเนี่ยเขาใช้ชื่องานว่างานแข่งขันฮาล์ฟมาราธอนนานาชาติวัดอังกอร์เห็นบอกว่าจัดเป็นครั้งที่29แล้วนะแต่นะก็ไม่แน่ใจว่าตั้งแต่ครั้งที่1ถึง28เนี่ยเขาไปจัดกันที่ไหนนะครับโดยงานนี้มีผู้เข้าร่วมงานตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่าสูงถึง 13,877 คนประกอบไปด้วยนักกีฬาของเขมรเองประมาณสัก 15,332 คนแล้วก็แบ่งเป็นนักกีฬาระดับนานาชาติ 3,345 คนโอ้โหนักกีฬาระดับนานาชาตินี่ทำไมมันเยอะขนาดนั้นครับเนี่ยแค่นั้นไม่พอนะครับเขาบอกว่านักกีฬาระดับนานาชาติเนี่ยมากันถึง87ประเทศเลยนะโอ้นี่งานใหญ่เลยนะครับเนี่ยตอนแรกนะคิดว่ามันเป็นงานเล็กๆประเด็นคือในงานนี้นะครับประธานการจัดงานก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตของพวกเขานั่นเองซึ่งก็มีการวิ่งกันตั้งแต่เช้าเลยนะน่าจะวิ่งกันรอบๆบริเวณวัดอังกอร์นั่นแหละส่วนจุดประสงค์ในการวิ่งครั้งนี้นะครับเขาบอกว่าช่วยส่งเสริมจิตใจและส่งเสริมสุขภาพของคนเขมรอยากจะให้คนเขมรทุกๆคนเนี่ยหันมาเล่นกีฬากันเพื่อสุขภาพที่ดีและดึงดูดการท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้ก็มีการลงข่าวเอาไว้ที่กัมพูชาแบบนี้ซึ่งพอนาเห็นข่าวนี้นะครับนาก็คิดถึงข่าวที่ประเทศไทยในทันทีเพราะในวันที่1ธันวาคมซึ่งก็เป็นวันเดียวกันที่ประเทศไทยเราเนี่ยก็มีการจัดงานวิ่งมาราธอนเหมือนกันนะครับแต่ประเทศไทยเรา จัดงานใหญ่โตกว่าเยอะ เพราะได้มีการเข้าร่วมกิจกรรมของนักวิ่งมาราธอนเบอร์หนึ่งของโลกที่ชื่อว่าเอเลียดคิปโชเก้นะครับถ้าหากน้าอ่านชื่อเขาผิดเนี่ยก็ต้องขอประทานอภัยไว้ด้วย โดยนักวิ่งคนนี้นะครับปัจจุบันนี้ก็คือเจ้าของสถิติ วิ่งมาราธอนไกลที่สุดของโลก แค่นั้นไม่พอนะครับงานวิ่งครั้งนี้เนี่ยยังมีการเข้าร่วมกิจกรรมของพระราชินีของประเทศไทยด้วย ซึ่งการจัดงานในวันนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีประชาชนคนไทยเข้าร่วมทำกิจกรรมกันเยอะแยะเต็มไปหมด รวมทั้งคนไทยและก็คนต่างชาติเนี่ยรวมกันมากกว่า 33,000 กว่าคนนะครับ ส่วนสถานที่วิ่งก็จะอยู่ณบริเวณรอบๆท้องสนามหลวง แถมถ้าใครที่เข้าเส้นชัยก็จะมีของรางวัลแจกให้ด้วยนะครับ รางวัลเนี่ยก็จะแล้วแต่ว่าเข้ากันเป็นที่เท่าไหร่นะ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับงานจัดวิ่งเนี่ยมันจัดตรงกันเป๊ะๆในวันที่ 1 ธันวาคม แต่ประเด็นคือมันดันมีการเปรียบเทียบกันของอินฟลูเขมรคนหนึ่งเขาได้เปิดเผยว่าการวิ่งของประเทศไทยเนี่ยทำไมมันถึงสะอาดตามากๆ คือหลังจากวิ่งเสร็จเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างคือเคลียร์แล้วก็กลับมาเป็นปกติรถสามารถวิ่งสัญจรกันได้ตามปกติ แต่ที่กัมพูชาหลังจบงานวิ่งนี่คือขยะเกลื่อนพื้นเลยนะครับ ซึ่งขยะที่บอกเนี่ยมันก็คือพวกขวดน้ำนะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคนเขมรเวลาเขากินน้ำกันเนี่ยเขาก็วางทิ้งส่งเดชกันแบบนี้เลยเหรอ ถ้าดูจากในคลิปเนี่ยทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับว่าคือขวดน้ำเต็มข้างทางไปหมด ก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่าไก่แค่เอาขวดน้ำไปหย่อนลงในถังขยะ มันยากตรงไหน อันนี้คือทิ้งกันเกลื่อน นี่แสดงว่าที่บ้านเนี่ยไม่เคยสั่งสอนกันมาเลยใช่ไหม นี่ขนาดเป็นงานระดับชาติ มีนายกรัฐมนตรีมาร่วมยังทำพฤติกรรมแบบนี้ แล้วระหว่างทางเนี่ยนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตเขาก็น่าจะเห็นนะครับทำไมถึงไม่มีการสั่งการให้ไปเก็บกวาดมันจะได้ดูสะอาดตา แล้วแบบนี้จากการโปรโมทประเทศว่าอยากให้นักท่องเที่ยวมาออกกำลังกายที่วัดอังกอร์ มันจะไม่เป็นการโปรโมทให้นักท่องเที่ยวมาทิ้งขยะรอบๆวัดอังกอร์กันเหรอ อย่างไรก็ตามนะครับ อย่างที่บอกไปหลังจากที่มีการโพสต์คลิป ว่าหลังจากงานวิ่งของเขมรจัดเสร็จเนี่ยขยะเกลื่อนพื้นเต็มไปหมด คนเขมรก็แห่เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะเต็มไปหมดตามสไตล์ของพวกเขานะ เดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์ของพวกเขากันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนที่เข้ามาเม้นต์เนี่ยเขาพิมพ์อะไรกันไว้บ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าแล้วทำไมเจ้าของคลิปถึงไม่เก็บล่ะมัวแต่ถ่ายรูป คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนเด็กๆ คงไม่เคยมีใครสอนให้ทิ้งขยะลงถัง แล้วตอนนี้พอแก่ก็ยังคงมีพฤติกรรมเหมือนเดิม เห็นแบบนี้แล้วน่าอายจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่างานวิ่งเขาก็บอกอยู่ว่าวิ่งเพื่อสุขภาพไม่ได้วิ่งเพื่อสิ่งแวดล้อม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมผู้จัดงานถึงไม่ดูประเทศอื่นเขาบ้าง เวลาจัดงานเนี่ยเขาเตรียมตัวกันยังไง เชื่อได้เลยว่ามีแค่กัมพูชานี่แหละที่มีขยะเกลื่อนแบบนี้ ต่างประเทศเขาทิ้งขยะลงถังกันหมด ไม่สงสัยกันบ้างเหรอว่าเพราะอะไร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขมรอย่าจับผิดเขมรด้วยกันเอง ประเทศอื่นมันก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน เพียงแต่หลังจบงานพวกเขาก็เข้ามาเคลียร์พื้นที่ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผมเป็นคนเขมรผมก็ไม่อยากให้คนเขมรนั้นทิ้งขยะแบบนี้ แต่ผมคิดว่าคุณควรจะหาข้อมูลเพิ่มเติม เวลามีการจัดงานมาราธอนแบบนี้ เขาก็ทิ้งขยะกันแบบนี้แหละ เพราะมันมีพื้นที่จำกัด ถ้าไม่เชื่อคุณก็ลองหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูสิ ฮะ ใช่เหรอ แล้วทำไมประเทศไทยเขาไม่เป็นแบบนั้นล่ะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเจ้าของคลิปนี้คืออยากดังใช่ไหม ถึงพยายามเสนอข่าวเสียหายแบบนี้ หัดคิดถึงหลักความเป็นจริงบ้าง งานระดับนี้มันต้องมีคนเข้ามาเคลียร์สถานที่อยู่แล้ว แต่ต้องรอให้จบงานซะก่อน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า คุณเคยเห็นนักวิ่งมาราธอนถือขวดน้ำแล้ววิ่งไปทิ้งถังขยะหรือเปล่า มั่นใจได้เลยว่าคุณไม่เคยเห็น นั่นหมายความว่าการแข่งมาราธอนแบบนี้พวกเขาจะทิ้งขวดน้ำเอาไว้แบบรอบตัวอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องธรรมดา ใครล่ะจะถือขวดน้ำแล้วก็วิ่งไปด้วย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจากประเทศไหนๆก็ทิ้งกันแบบนี้แหละ ถ้าคนที่เคยวิ่งมาราธอนจะเข้าใจ เดี๋ยวพอจบงานก็จะมีคนเข้ามาทำความสะอาด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าไม่รู้ความจริงอย่าโพสต์อะไรที่มันเป็นเรื่องไม่ดีของประเทศ เพราะยังไงเดี๋ยวการวิ่งเสร็จสิ้นก็จะมีพนักงานเข้ามาทำความสะอาดอยู่ดีในหลังจากนั้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขมรก็เป็นแบบนี้แหละกินที่ไหนก็ทิ้งที่นั่น เป็นนิสัยที่ไม่สามารถจะเปลี่ยนได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคุณจะบ้าหรือเปล่า จะให้นักวิ่งมาราธอนถือขวดน้ำแล้ววิ่งไปด้วยเหรอ เขาก็ต้องทิ้งกันแบบนี้อยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเรื่องบางเรื่องก็ไม่ควรโพสต์ ทีหลังหัดใช้สมองคิดบ้าง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเรื่องแบบนี้ถือเป็นเรื่องธรรมดามากๆ คนเขมรไม่ว่าจะไปที่ไหนที่นั่นก็จะเต็มไปด้วยขยะ ก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันละกันนะครับ คอมเมนต์บางคนก็จะคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของการวิ่งมาราธอนอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับ คือนะก็ไม่ค่อยสันทัดสักเท่าไหร่นะว่าไอการวิ่งมาราธอนเนี่ยการทิ้งขยะเอาไว้ข้างทาง มันเป็นเรื่องปกติเหรอครับ อันนี้คือน้าไม่รู้จริง ๆ ถ้าใครที่เป็นนักวิ่งมาราธอนหรือเคยวิ่ง ยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์บอกน้าด้วยกันละกัน ว่าเวลาที่ไปวิ่งกันเนี่ยมีคนทิ้งขยะกันแบบนี้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆนะครับวันที่วิ่งมาราธอนที่ไทยแล้วเนี่ยขยะแทบไม่มีนะครับหรือว่าประเทศไทยเราแปลกกว่าที่อื่น อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้ อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบกันด้วยกันละกันนะจ๊ะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้ว ขออนุญาตลากันเลยกันละกัน สวัสดีและสวีดัสครับ ขอย้ำกันอีกทีกันละกันนะครับ อย่าลืมนะถ้าใครที่อยากจะฟังคลิปนะแบบฟินๆ อย่าลืมสั่งหมอนกันไปคนละ1ใบของโซโลมอนนะจ๊ะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่น สั่งหมอน1ใบ รับหมอนข้างไปกอดนอนกันแบบฟินๆ1ใบทันทีนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากกันเอาไว้ด้วยสำหรับหมอนของโซโลมอน